วิธี วิธีการถอด ถอดชุดสมองวาล์วของ นิสสันอเมร่า คันนี้เป็นนิสสันอเมร่า นะครับวิธีถอดสมองวาล์วบอดี้ จะมองเห็นนะครับน็อตมีหลายๆตัว นะครับน็อตมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัว แต่วิธีถอดถอดยังไงนะครับ จะมองเห็น นะครับน็อต น็อตยึดที่มีเลขเจ็ดและมีจุดข้างบน กับมีเลขเจ็ดเฉยๆไม่มีจุดนะครับจะคละกันไปปะปนกันไป นะครับวิธีการถอด ทำอย่างไรจะยกวาล์วบอดี้ออกมาได้ ครับคันนี้โดยไม่ได้เอาเกียร์ลง นะครับเดี๋ยวมาดูกัน และเคล็ดลับ ครับสมองของนิสสันนะครับ ตัวนี้นิสสันอเมร่า วิธีการถอดนะครับวิธีการถอดจะเห็นน็อตเบอร์เจ็ด นะครับแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นเจ็ดและมีจุด นะครับเจ็ดและมีจุดคือน็อตยึดเรือนวาล์ว นะครับวิธีการถอดออกจากเสื้อเกียร์ เราจะดูตำแหน่งของเบอร์เจ็ด เฉยๆนะครับซึ่งจะมีสี่ตัว หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัว จะมีเก้าตัวนะครับที่มีเบอร์เจ็ดเฉยๆนี่คือน็อตยึด เสื้อเกียร์นะครับถอดทั้งหมดนี้ก็สามารถนำสมองหรือวาล์วบอดี้ออกมาได้แล้ว เพื่อการตรวจเช็ค นะครับฝากไว้นะครับสำหรับใครที่จะถอด จุดตำแหน่งนะครับคือเบอร์เจ็ด ตัวเดียวนะครับ เจ็ดตัวเดียวคือตำแหน่งยึด วาล์วบอดี้ ส่วนเจ็ดและจุดข้างบนนี่คือ น็อตยึดเรือนวาล์ว นะครับ กับอาการ เกียร์วิ่งไปแล้ว นะครับเกิดการชะลอรอบของตัวเอง หรือเข้า safe mode นะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการ ตรวจเช็คโซเลนอยด์แล้วก็ล้างชุดเรือนวาล์วบอดี้ ครับผม ในนิสสันอเมร่า นะครับกับการล้างสมองเกียร์ของนิสสันอเมร่าคันนี้ นะครับเบื้องต้น เบื้องต้นไม่เจออาการนะครับไม่เจออาการของโซลินอยด์เสีย คันนี้อาการคือวิ่งไปนะครับนานๆนานๆจะเกิด ลักษณะ คล้ายๆกับ ระบบ safe mode นะครับคือห้ามเร่งไม่ให้เร่ง แต่เบื้องต้น นะครับเบื้องต้นเราได้ตรวจ สอบภายใน ตรวจชุดวาล์วบอดี้ทั้งหมดแล้ว วัดค่าต้านทานของโซลินอยด์แล้วนะครับไม่พบอาการ เดี๋ยวคันนี้เราจะประกอบ กลับไปนะครับด้วยการล้างทั้งหมดแล้วเราจะใส่ สารล้างฟอกเกียร์ตัวนี้เข้าไป เพื่อทำความสะอาดภายในทั้งหมดแล้วเราจะ ทำการ เทสนะครับหรือทดลองขับต่อไป เป็นของนิสสันอเมร่านะครับตัวนี้